น่ามาแล้วมาแล้ว โชว์เลย นี่ครับหลุดแล้วครับหนึ่งจุด สวัสดีครับท่านผู้ชมขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ TrangKheFishing นะครับ ก็หลายตอนแล้วนะฮะที่เราตามล่ากระสูบกันมา EP นี้เราก็เปลี่ยนบรรยากาศนะครับเรามาลงทะเลกันนะครับภารกิจของวันนี้ก็คือว่าเราจะมาตามล่าหาน้องหมึกกันนะครับ มาดูกันว่าท้องทะเลตรังจะมีปลาหมึกมากแค่ไหนก็มาติดตามรับชมกันนะครับผมจะเก็บภาพบรรยากาศมาฝากแล้วกันนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับพี่ไต่โจ้นะฮะ
สวัสดีครับ
วิธีการตกยังไงพี่
<laughs> ก็ขั้นแรกก็ตีเหยื่อออกไปครับ ปล่อยเหยื่อจมสักประมาณ 3-5 วิ
ครับ
อยู่ที่น้ำหนักเหยื่อ แล้วก็เจิก แล้วก็ปล่อยจม
ครับ
แล้วก็รอครับ 3-5 วิก็เจิก
ครับ
แล้วก็รอเหมือนเดิมครับผม
โอเคครับไปลุย เรามือใหม่หัดตกนะครับปกติตกเลยกระสูบนี่ก็อยู่บนเรือกับไต่โจ้นะครับไต่โจ้ถอนมาแล้วนะครับวันดับแรกนะครับเปิดก่อนครับขว้าง เฟ่ แรกครับขว้างมันไปไกลที่สุด ทำไมกู ปั๊บเป็นนรอกปล่อยจมนะครับ เหมือนจะไกลนะครับจมตรงรุนตรงนั้นนะฮะ แล้วก่อนดับแรกนะครับ แกวกยาวกันเลยนะครับเบรกหวานๆแต่ก็บอกมาสายพยายามตึงนะครับ กูก็เพิ่งมาตกครั้งแรกนั่นแหละ แต่ว่า1,500เนี่ยกูจะเอาทั้งวิชาเอาไปให้หมดเลยเดี๋ยวเอาเรือด้วยเดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวกูจะเอาเรือด้วย <laughs> พี่ไต่ได้มาแล้วหนึ่งตัวนะครับเดี๋ยวเราจะซันโวตามพี่ไต่แล้วนะครับโอเค
เออแกก็อยากฮะ ไม่รู้เตะกันเลยอ่ะ อ๋อเกียวเล็ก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  มันต้องต้อนไอ้ตัวเป็นแต่โยบเครื่องของว่าการนวดหลาดไส้บอกมันใจกิ๊บหน่อย มันใจกิ๊บมันใจกิ๊บเออมันมีกิ๊บจากมา เออมันต้อง
มาอีกตัวนะครับ โว้ โอเค ตอนนี้ก็ฝนลงประปรายนะครับ ก็ร้อนครับคันเป็นแกลไฟเลยต้อง ย่องๆหน่อยนะครับท่านผู้ชมดูบรรยากาศครับ ก็จะตามตัวยากสักหน่อยนะครับเนื่องจากว่าที่ตรังฝนตกบ่อยแล้วก็น้ำก็เริ่มขุ่น นะครับ น้ำใสมากครับ หลังจากที่เรา ครับนี่ก็ถึงหมายแล้วนะครับเราย้ายมาจากตกกลางหาวกลางทะเลนะครับมาริมชายฝั่งนะครับ บริเวณนี้เราก็จะสามารถได้ทั้งหมึกได้ทั้งปลานะครับน่าจะได้ตกปลาด้วยนะครับด้วยเหยื่อปลอมครับผม หมายนี้สวยนะครับน้ำใส
คุณครับตรงนี้ปกติจะใสกว่านี้
สวยต้องใสกว่านี้ครับ
ใช่ครับผม
โอ้
เขียวเขียว
น้ำแรงนะ
เก็บที่ฝั่งข้างใต้หน่อยก่อน
ครับ ลองก่อน ครับ มาแล้วครับตัวเล็กของน้องมดครับ ลูกโชว์กูเจมเลยครับ ลูกโชว์เลยว้าว เร็ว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  หันหน้าไปทางพี่เจี๊ยบหน่อยเร็วหน้ามันอยู่ทางไหน เอ้ยได้แล้ว ขอบคุณครับ เยี่ยมเลยครับ เสร็จแล้วเราก็เดี๋ยวลงตรงนี้ไหมตรงนี้กล้าดีกว่าเนาะ นี่ครับได้แล้วครับว้าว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  ผมเข้าใจแล้วยังไง
เราไว้ฟัง
ฮะ
เราไว้ฟัง
ลากไอ้มั่วไปนี่ <laughs> ลากไอ้มั่วไปนี่พี่เจี๊ยบ ช่วยเองแหละ มันจะมาช่วยตอนลง
ไปตรงมันก็มันจับนี่
ใช่ นี่พี่ไต่มาจัดการให้แล้ว
ดีมันมดกระทุนแล้วมันก็จะได้น้ำเล่
ดีว่าน้ำใสมันผลิตหมึกไม่ทัน
ใช่นี่ครับโอ้พี่ไต่
มันผลิตหมึกไม่ทัน
มันไปปน
มาจัดการเก็บไม้
มันผลิตหมึกไม่ทัน
ในน้ำซะแล้ว
นะครับ
มันปนในน้ำเรียบร้อยแล้ว จริงดำเหมือนในการ์ตูนหลายเลย
มันจะเอาเราตอนลง ใช่ได้อยู่เฮ้ยมีหวังแล้วมีแรง
โอ้ยมีหวังมีหวัง
มีแรงขึ้นมาอีก 80% มันอยู่แถวๆนี้แหละเหี้ยกูโยนมันตรงนั้นเมื่อกี้กูจำได้
จับได้เลยนะ
แต่ไม่รู้มันกินตรงไหนครับ
เดี๋ยวก็เจอเดี๋ยวก็เจอ
มันชาร์จเลยมันเข้ามาปุ๊บชาร์จเลยอะ มาแล้วมาแล้วมาแล้วใช่ไหมไม่ใช่มีตาม น่ามาแล้วมาแล้ว
นั่นแหละแบบนั้นแหละโอ้ยพอรู้จังหวะนะ
อ๋อนั่นแหละตัวยิง มีอีกตัว
มา
โอ้ยสวยสวย
สวยๆครับตัวนี้ครับมาอีกแล้วนะครับโอ้มันสู้มันสู้ มันสู้ครับ พี่เจี๊ยบครับช่วยตักหน่อยครับเดี๋ยวอยู่นี่ไหม อ๋อมันติดโอ้ย
ครับโอ้ระวังระวัง
เร็วเร็วเร็ว
มันจะหลุดมันจะหลุดแล้วมันจะหลุดแล้ว ตอนนี้มันจะหลุดตอนนี้มันจะหลุดมันติดมันหนวดเดียว โอเค โอ้พี่เจี๊ยบระวังนะจุ่มน้ำไปก่อนก็ได้ครับเดี๋ยวมันพุ่งมาอีก <laughs> โอเค
อีกนั่นหนึ่งหมดแล้วหมดแล้ว
ให้ มันพ้นให้เสร็จ โอ้สวยๆครับ ได้อีกตัวนะครับโอ
โอ้มันเปลี่ยนสีเป็นสีดำแล้ว
้ ลงไปเลยลูกนี่ครับของพี่เจฟมาแล้วครับ
ดีใจจังเลย ประสบความสำเร็จในชีวิตโปรโมเรื่องเพื่อนแล้วมันได้นี่
ไม่เป็น ของพี่เจฟมาอีกแล้วครับหนึ่งตัว
อย่ายิงนะเต็มพุงอยู่นั้น
เดี๋ยวหาก็ เดี๋ยวหากระมังก่อนครับปุ้นก่อนครับ เอาครับเริ่มมาแล้วเริ่มมาเริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้ว ของพี่ใจได้อีกแล้วนะครับเก็บไกล มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆก็เราก็ตกมือกันมาสักพักแล้วนะครับตรงนี้เราก็มาในพื้นที่ที่ว่าเป็นโขดหินนะครับ แล้วก็จะมีหินใต้น้ำนะครับแต่เราก็ลองเปลี่ยนเป็นเจ้าปัก ลิ้นยาวดูนะครับดำลึก ลองดูว่ามันจะ ได้ น้องเก๋าหรือว่าได้ปลาอะไรขึ้นบ้างนะครับเดี๋ยวมาชมกันครับ มันมากัดข้างเรือเก่าเมื่อกี้
ตัวเนี้ย
ได้มาแล้วนะครับเมื่อกี้เปลี่ยนจากตกหมึกมาเป็นตกปลานะครับนี่ได้เก๋าป๊อตมานะฮะ ดูนะครับตัวเกือบเท่าเหยื่อเลยนะครับเอ้ยเหยื่อเกือบเท่าปลาหรือยังไงดีวะ ตัวแรกเป็นเก๋าป๊อตนะครับตัวนี้เดียวนะครับเราขออนุญาตปล่อยนะครับท่านผู้ชมเอาไปก็แตกเลือดอะไรไม่ได้ครับ เดี๋ยวเราก็มาเปลี่ยนเล่นเหยื่อเล็กบ้างนะครับเป็นหัวจิก2 กรัมนะครับ กับเจ้า Conquest VSF นะครับ คันนี้ก็ของไตต้นบิวมาให้นะครับได้มาแล้วครับหนึ่งตัว เจ้าเก๋าป๊อตอีกแล้วครับ <laughs> ขออนุญาตปล่อยนะครับ
อันนี้ป๊อตป๊อต
ป๊อตหนักครับเลย
ใช่อันนี้ป๊อตป๊อต เลยข้างในนิดนึงครับ
เก๋าป๊อตนะครับปล่อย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  ไปแล้ว ได้น้องเก๋าดอกแดงมาอีกตัวนะครับ
อย่า เก็บแรงกันเมียบอก
คราวนี้ได้เจ้าเก๋าดอกแดงมานะครับลองเปลี่ยนมาเล่นเหยื่อเล็กดูบ้างนะครับเนื่องจากว่าบรรยากาศ น่าเสียตัวมากกว่านะฮะอันนี้ก็ได้มาตัวนี้ขอเก็บนะครับปล่อยไป 2-3 ตัวแล้ว เอ็นมือ เอ็นมือเอ็นมือ
โอ้โห ปวด
เกาจิ๋วอีกแล้วพี่โอ้เกาจิ๋ว มันรู้เก่งนะมึง มันเก่งมากเลยอ่ะ ขออนุญาตเก็บนะครับ เราเปลี่ยนจากเกมหมึกเกมปลาใหญ่มาเป็นเกมปลาเก๋าเล็กแล้วนะครับ รู้สึกว่ามันจะบันเทิงสุดแล้วครับตอนนี้ โคช ใช่ครับ ตั้งเบรกตึงหน่อยดีกว่า เห็นมันพาเข้าอยู่นี่ เอ๊มีโชว์อีกแล้ว
ยัง
โอ้โห วิ่ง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 
พี่แจ๊บเรามาปั้นทำไมล่ะคะ
มัน
โอ
ปั้นเลย้ ปลาเบียวหลักตามเลยอยู่ตามนะ
ดูมาเร็ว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 
ยัง ปั้นไว้โอ้นี่ได้
พันอยู่
ไม่ถือป่าแบบนี้
มาพี่แจ๊บโอเค
นี่ไง หลังดูได้ยัง โอ้ขึ้นไป
น่าจะ
โอ้ขาวๆเว้ย ขาวปลาเหรอไม่ใช่เป็นเบน
ไม่ใช่
ตะมงเฮ้ยมงหว่าโจมไหม
ชม
โจม
ปล่อยมันดิ้นปล่อยมันดิ้นปล่อยมันดิ้นเต็มที่
ให้มันหมดฤทธิ์ก่อนให้มันหมดฤทธิ์ก่อน
ปล่อยมันดิ้นเต็มที่
โอ้ยรวย
ผ่าน
เดี๋ยวปล่อยมันเล่นก่อนเล่นไป มันไปไหนมันเจ้อยู่คนมันทำให้เรานะ
เต็มคอครับไม่หลุดอยู่แล้ว เต็มครับเต็มกดอะไรยังวะเอากดอะไรแล้ว <laughs> พี่เจี๊ยบฝากดิพี่เจี๊ยบฝากตักตีฝากตักตี
มาเลย
ต้องตักสายผมสั้นสายผมนั่น ขอบคุณครับโอ้
รอกมาเทียบด้วยสุดยอด
นะครับ1 2 2 1 2 2
เดี๋ยวพี่ฝากด้วยพี่ฝากด้วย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 ของด้วย นานๆทีกูจะมีรูปตัวเอง
โอ้โห
ผมไม่ค่อยมีรูปตัวเองครับ
โอ้ตายแต่เพื่อน
ใช่ อย่าเพิ่งลูกอย่าเพิ่งใจเย็นโอเคครับ
ดันกับคันก็ได้ดันสวยๆเนี่ย หันแบบนี้แล้วก็สอดข้างหน้า
เอาอย่างนี้นะครับ
แล้วก็เอาปลาพาด
โอเคอ๋อโอเค
แล้วก็ดันกับคันนั่นแหละแบบนั้นนะครับ
โอเค
รู้พูดแต่ต้นขึ้นกัน
นะครับ1 2 2 1 2 2โอเค
โอเคขอบคุณครับโอ้
โอ้ยเลือกขาดเลย
แบบนั้นแหละ
เกินคาด
ยังไงล่ะ UL เป็นไงล่ะ
เด็ด
ครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็เวลาประมาณ 4:30 นแล้วนะครับน้ำเริ่มลงพีคสุดแล้วนะครับเริ่มลงต่ำสุดแล้วก็หมดเวลาสนุกแล้วนะครับ สำหรับทุกท่านที่ดูก็คงจะชื่นชอบนะครับกับบรรยากาศที่เรามาฝากหากท่านชื่นชอบยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งของเพจเราด้วยนะครับ หากท่าน ชอบในผลงานเราอยากจะสนับสนุนเราท่านสามารถทำได้ง่ายๆครับเพียงแค่ท่านดูโฆษณาใน YouTube ของเรานะครับเนื่องจากว่าท่านดูโฆษณาปุ๊บมันก็จะเป็นรายได้ที่จะเข้าสู่ช่องของเราและเราก็จะนำปัจจัยเหล่านั้นมาผลิตสื่อดีๆต่อไปนะครับ อย่าลืมนะครับหากชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยสำหรับวันนี้หมดเวลาสนุกแล้วผมนายมดแดง Trangkhe ต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ